จะพังให้เกลี้ยงเลย
ลำแสงคุ้มครอง
อยากรอดก็เอาต๊อกมา
สันติภาพจงบังเกิด
ชอบโกโก้จัง
ซัดให้กระจุย จงรับบัญชา
ยอมแพ้ซะ
ครั้งนี้ไม่รอดแน่
เผ็ดร้อนดังไฟเผา
จะหั่นให้เป็นชิ้น
มายั่วโมโห
มาหลงเสน่ห์ฉันดูไหมล่ะ
ลมหมุนมันม่วง ก็คอมันแห้ง
แหวกว่ายฝากลื่นไป
ซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม ไปปิกนิกกัน สโนคิง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว นั่นแสงวิบวับ ดูอาจารย์ให้ดีนะ ระวังคลื่น
โครงกระดูกสุดแข็งแกร่ง
ลองหนีดูสิ
จิตวิญญาณแห่งการพิทักษ์
จบเห็นแน่ เจ้าพวกเสื่อมทราม ไปกัน
เตรียมใจให้ดีเจ้าหนู
จงจำนนต่อข้า
กินเห็ดเข้าไป
งานวิจัยชั้นเลิศ
เจลลี่ฮูส เอ็กซ์เรรามอส
ค่ำคืนอันหอมหวน
เพื่อนายท่าน
ลองฟังเพลงนี้สิ
แสงสว่างจงนำทาง
บรรเลงท่อนฮุก
นี่คือการจับกุม
ชำระล้างป่า
โตไวๆนะ สดชื่นซาบซ่า